วันนี้จะเทศธรรมะให้ฟัง ธรรมะเรื่องของกว้าง รวบรวมเรียกว่ารูปธรรมนามธรรม คือตัวของเรานี้ สิ่งทั้งหมด ในโลกนี้ มีรูปธรรมนามธรรมเท่านั้น สิ่งที่เป็นรูปปรากฏขึ้นมา ไม่ว่าดินน้ำไม่ว่าภูเขาเหล่ากาต้นไม้ต้น ไร่สัตว์สารสิ่งทุกสิ่งทุกประการ อันนั้นเรียกว่ารูปธรรม จิตใจนั่น ที่มีความคิดความนึกรู้สึกต่างๆเรียกว่านามธรรม โลกทั้งหมด มีเท่านี้แหละไม่มีอื่นไกลอะไรหรอก มีรูปธรรมนามธรรมเท่านั้นแต่ขยายกว้างขวางไปเหลือที่จะกรณานับ <coughs> ที่เทศนาเรื่องรูปถึงเรื่องธรรมในที่นี้ เทศเฉพาะ เล็กน้อยหรอก พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ซึ่งไญยธรรมหมายความว่าไญยธรรม คือธรรมที่เป็นไปเพื่อความตรัสรู้จึงเรียกว่าไญยธรรม ไม่ใช่ไปเทศนาเรื่องอื่นไม่ใช่ไปรู้เรื่องอื่น ไปเรื่องรู้เรื่องดินฟ้าอากาศ อย่างทางวิทยาศาสตร์เขารู้กันหมดนั้น ถ้าไม่รู้อย่างนั้นหรอก ถึงรู้ท่านก็ไม่เอามาพูดเรื่องอันนั้น มันยืดยาว ชีวิตของคนเราน้อยนิดเดียว อย่างพระองค์ก็แปดสิบปี อันนี้ผ่าน จะไปเอาเรื่องอะไรมาพูดที่ไหนมันจะหมดสิ้นเป็น พระพุทธเจ้ารู้แล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นรู้หมด แต่ไม่พูด พูดแต่สิ่งที่เป็นไปเพื่อ ความหมดจดบริสุทธิ์เพื่อตรัสรู้มรรคผลนิพพาน แต่ถึงขนาดนั้น มนุษย์คนเราก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ตามได้ เหตุที่พระองค์รู้เรื่องทั้งหลายทั้งหมดนั่นแหละ พระองค์จึงได้ตรัสเทศนาว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว ดีที่สุด คือไม่มีเหตุมีผล ตัดสิ่งไหนว่าเป็นบุญก็เป็นบุญจริงๆเป็นบาปก็เป็นบาปจริงๆ ตรัสว่าบาปแล้วจะเป็นบุญไม่ได้ตรัสว่าบุญแล้วจะเป็นบาปไม่ได้ ตรัสว่าดีแล้วจะไปชั่วก็ไม่ได้ ตรัสว่าชั่วแล้วกลับมาดีก็ไม่ได้ ขอพระองค์ตัดตายตรัสตายตัวเลย จึงว่าตรัสดีแล้ว จึงขยายความไปว่า อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปิโยสานะกัลยาณัง งามในเบื้องต้น ได้แก่มีศีลท่ามกลาง สมาได้แก่มีสมาธิ งามในที่สุดได้แก่ปัญญา พระองค์เทศนาในสามอย่างนี้แหละ ในแนวสามอย่างนี้แหละ แสดงให้เห็นว่า งามในธรรมเบื้องต้นนั้นได้แก่ศีล คนเราจะทำดีต้องตั้งต้นตรงศีลนี้ก่อน จะทำอะไรทั้งหมดทำดีต่อไป ต้องตั้งต้นที่ศีลเนี่ยพุทธศาสนาก็ตั้งต้นที่ศีลนี่แหละ จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรทั้งหมด ตั้งต้นที่ศีลนี้ทั้งนั้น ถ้าหาไว้ตั้งต้นต้องศีลได้จะไปต้องตั้งต้นตรงไหน เอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด คนเราทำดีไปเอาอะไรเป็นเครื่องวัด ไม่ใช่ศีลหรือ ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามชั้นตามภูมิ อุบาสกอุบาสิกามีศีลห้า สามเณร มีศีลสิบ ภิกษุมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเครื่องวัด ถ้าหากมีศีลเหล่านี้เป็นเครื่องวัดแล้ว เรามากวดดูตัวของเรา เรา ครบมีศีลครบบริบูรณ์หรือไม่ เห็นด้วยใจของตนเอง ศีลครบบริบูรณ์แล้วเราก็ มีความ อิ่มอกอิ่มใจ ไม่เดือดร้อน จิตก็สงบเป็นสมาธิ แล้วก็เกิดตัวดวงปัญญาขึ้นมา เห็นพระไตรลักษณ์ ถ้าไม่มีศีลนี่เลยไม่ทราบว่าจะเอาอะไรเป็นเครื่องวัด ห้าข้อนะเป็นเบื้องต้น เราอยู่วันหนึ่งวันหนึ่ง เราทำอะไร ถูกต้องตามศีลหรือไม่ ไม่ขาดตกบกพร่องตรงไหนแล้วก็แก้ไข นี่ปฏิบัติศาสนาต้องปฏิบัติตรงนี้ ถ้าหากก็ไม่มี ขอบเขตจำกัดเสียแล้ว เลยไม่มีเครื่องวัดเครื่องเทียบ คนนั้นได้ชื่อว่า จะเป็นอุบาสกอุบาสิกา ในพุทธศาสนาไม่ได้ เรียกว่าคนนอกพุทธศาสนา ปฏิบัติอะไรก็เลอะเทอะไหลไปหมดเอาแต่ตามชอบใจของตน อยากจะปฏิบัติก็ปฏิบัติไม่อยากปฏิบัติก็ไม่ไม่ปฏิบัติ เลยไม่มีขอบเขต นี่จึงว่า พระพุทธเจ้าตรัสเทศนา พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาธรรมะ ที่เป็นที่เป็นสวากขาโตภควตาธัมโมธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ไม่ขาดตกบกพร่องเลยเลย เรียบร้อยทุกอย่าง สันทิฏฐิโกคราวนี้ข้อต่อไป ธรรมอันนี้เป็นธรรม สำหรับ ธรรมที่พระพุทธเจ้าเทศนาเนี่ยเป็นธรรมสำหรับตัวของเราทั้งนั้นเลย เป็นประโยชน์แก่ตัวของเราทั้งนั้นเลย ธรรมนั้นเป็นของมีอยู่แต่หากเราเอามาเราไม่เอามาใช้ มันก็ไม่เป็นประโยชน์แก่ตัว หากว่าเราเอามาใช้มันก็เป็นประโยชน์แก่เรา อย่างธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว คือเห็นพระองค์เห็นรู้จริงเห็นจริงแล้ว พระองค์ จึงว่าสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งเห็นจริงด้วยพระองค์เอง เรารู้แล้วเราก็มา ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เอามาปฏิบัติ ให้รู้เองเห็นเอง ขึ้นในใจของตนแล้ว แล้วก็เป็นอนุพุทธะคือปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ทำเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เทศนาอื่นไกล ไม่ใช่เทศนาทิ้งทิ้งของกว้างไว้ในป่าในโรงในโรงมันนั้น เทศนาให้คนนั่นแหละปฏิบัติ ให้คนก็ทำตาม เรียกว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นประโยชน์แก่ตนทั้งหมดดังที่จะอธิบายต่อไปนี้ ธรรมะเป็นมีมีเก้าบทที่ย่นย่อไว้ สวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว สันทิฏฐิโก เห็นด้วยใจของตนเอง อากาลิโก ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา เอหิปัสสิโก น้อมเข้ามาในตัวของเรา ปัจจตังเวทิตโพโยหิ วิญญูชนเท่านั้นที่จะรู้จัก อย่างนี้ คนถ้าไม่ใช่วิญญูชนไม่รู้จักหรอก นี่มีหกบท ที่เทศนาทั้งเรื่องธรรมะที่เป็นของส่วนตัวแท้ คราวนี้อธิบายลำดับ สันทิฏฐิโก เป็นของเห็นด้วยตนเอง พระองค์เทศโน้น อธิบายนั้นอธิบายโน้นออกมา ธรรมะ เป็นของที่ไม่มีตนมีตัว แต่พระพุทธเจ้าพูดเป็นคำออกมา ให้ปรากฏ แก่ตัวของเรา คือว่าเราเป็นคนพิจารณา อย่างว่า สันทิฏฐิโก คนที่ทำชั่ว ต้องเห็นด้วยตัวเอง ทำชั่วทำดีต้องเห็นด้วยตนเอง คนอื่นเห็นได้ไม่ได้ คนอื่นเห็นนั่นก็เป็นของคนอื่น กลัวคนอื่นจะเห็นมันพอแรงแล้วตัวของเราเต็มที่แล้ว มันเต็มเปี่ยมมันจนไหลไปให้คนอื่นเห็น สันทิฏฐิโกได้เห็นตนเอง เป็นของเฉพาะส่วนตัวเห็นด้วยตนเอง เห็นเฉพาะใน ไม่มีใครบอกหรอก ท่านบอกอะท่านบอกแต่ว่าคนบางคนไม่เห็นมันก็เท่านั้นน่ะ คนไม่เห็นก็เท่านั้นแหละ อย่างสอนให้ว่าละชั่วนะ อย่างพ่อแม่สอนลูกเต้า ของประพฤติผิดเตี๋ยวไหลต่างๆ อบายมุขมันเป็นเหตุให้โทษทุกข์ เกิดขึ้นแก่ตัวของเรา ไม่ใช่เกิดขึ้นแก่คนอื่น เป็นนักเลงสุรายาเมาเป็นนักเลงในการพนันนักเลง ผู้หญิงเป็นนักเลง เจ้าชู้อะไรต่างๆที่ท่านเทศนาว่ามันไม่ดีนะ แต่มันไม่เห็นในตนเอง คนที่เห็นน่ะละด้วยตนเอง จึงพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่ามีพระคุณเป็นสารถี ไม่ต้องใช้บังคับ ไม่ใช่ต้องใช้ อาญาบังคับด้วยแส้เขี่ยหรือค้อนตีอะไรต่างๆ แต่อาศัยเห็นด้วยตนเองละด้วยตนเอง แล้วก็ละพยศด้วยตนเองได้ด้วย ละได้จริงๆ อย่างพระองคุลิมาลเป็นต้น เป็นมหาโจรก็ยัง ละได้เป็นพระอรหันต์ ทันทีเลยทีเดียว อันนั้นเองว่าสันทิฏฐิโกเห็นด้วยตนเอง พระธรรมสอนให้เห็นด้วยตนเองอย่างนี้ อากาลิโก ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา อย่างลูกไม้ผลไม้เขาพากัน ปลูกกันฝังปีนึงยังค่อยเกิดลูกคนหนึ่ง ค่อยท่า ถึงฤดูลูกไม้ผลไม้ ฟ้าฝนตกเข้ามายังค่อยเกิดลูกเกิดผล ไม่ใช่อย่างนั้นธรรมะคำสอนพระเจ้า เห็นปัจจุบันทันใจทันด่วนนี่ เราละเวลานี้ก็เห็นความดีในเวลานี้ เราละพรุ่งนี้ก็เห็นในพรุ่งนี้ ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา ละกลางคืนก็เห็นผลประโยชน์ในกลางคืนละกลางวันก็เห็นผลประโยชน์ในกลางวัน เช้าเที่ยง เช้าเที่ยงบ่ายก็เห็นในเวลานั้นน่ะ ความอิ่มใจดีใจเกิดขึ้นในใจของตน ปรากฏนั่นเป็นผล ของปฏิบัติเรียกว่า อากาลิโก ไม่มีกาลไม่มีเวลา ไม่ต้องชัก ไม่ต้องเสียเวลาเวลาซักช้าไปนาน เราปฏิบัติ เห็นจริงเห็นแจ้งเขา ชัดเจนขึ้นมาเลยทีเดียว อย่างง่ายๆ อย่างเราละตื้นๆอย่างเงี้ย ละทำเชิงชั่วละละชั่วละมันก็ไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวาย อันละเอียดเข้าไปความคิดความนึก แล้วกำจัดความคิดความนึกกัน ชั่วช้าเร็วตามมาเสีย ก็หายในปัจจุบันนั่น ก็ได้ความดีขึ้นมาในปัจจุบันนั่น จิตใจผ่องใสสะอาดเบิกบานขึ้นมาเนี่ย นั่นเรียกว่าอากาลิโก สันไออากาลิโกเอหิปัสสิโก เราทำได้แล้ว เราสามารถสอนคนอื่นได้ มาดูตัวอย่างข้านี่ทำแล้วข้าทำแล้วนี่ดีอย่างนี้อย่างนี้ สามารถอ่านหาพูดได้เต็มปาก ถ้าเราไม่ทำเสร็จแล้ว เราจะพูดยังไงพูดมันก็เห็นโทษเจ้าของอ่ะ มันจะคิดจะขวงนั่นแหละถ้าเขาไม่รู้เรื่องของเราก็เห็นจะคิดจะขวงนั่นเอง เราล่าได้จริงๆจังๆแล้ว เอหิปสิโก โอปนยิโก น้อมเข้ามา ตัวของเรานี่เลย เอาเป็นตัวอย่างเลย หรือน้อมอย่างหนึ่งก็ เห็นคนอื่นทำ ไม่ดีไม่ชอบ น้อมเข้ามาถึงตัวของเราเราทำให้อย่างนั้น อันนั้นก็เรียกว่าน้อมเข้ามาเหมือนกัน คนอื่นทำดีทำชอบ เราก็น้อมเข้ามาในตัวของเรา เราควรที่จะทำอย่างนั้นเป็นตัวอย่าง อันนั้นก็เรียกว่าโอปนยิโกครับ แต่โอปนยิโกที่แท้จริงนะ ก็ต้องขัด ละชั่วได้แล้ว อาถรรพ์กล้าหาญ สามารถจะพูดให้คนอื่นฟังได้ อันนี้เรียกโอปนยิโก คราวนี้ปัจจตังแหละคราวนี้ เวทิตโพโยหิ เฉพาะตนเองเลยสิ่งทั้งหลาย วิญญูชน ไม่ว่าเด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าเฒ่าแก่ไม่ว่าละ ท่านเห็นเฉพาะตนเนี่ย สิ่งที่เห็นขึ้นเกิดขึ้นเฉพาะตนเนี่ยปัจจตังเวทิตโพโยวิญญูชน เป็นวิญญูชนทั้งนั้น สิ่งที่รู้เห็นด้วยตนเองเข้าใจด้วยตนเองรู้แจ้งด้วยตนเอง ไม่มีใครมาบอก ไม่มีใครมาตักเตือน สิ่งนั้นเห็นประจักษ์ในใจของตน ทุกเมื่อทุกยาม จิตใจผ่องใสสะอาดจิตใจไม่คลาดเคลื่อนจากความจริง จิตใจนิ่งแน่วเป็นสมาธิภาวนา รู้ด้วยตนเองหรอก คนอื่นไม่รู้ก็ตาม เห็นด้วยตนเอง แต่เพื่อพูดเรื่องอื่นคนฟังคนอื่นฟังก็ไม่รู้เรื่อง เราไม่ต้องพูด ใครเมื่อเห็นแล้วไม่ต้องพูด เห็นด้วยตนเองชัดเจนแล้วไม่ต้องพูด แต่เราทำตามทำตามความรู้ของเรา หากเป็นอุบาย สำหรับคนอื่นทำตาม พูดแต่ว่าเราไม่ทำ มันก็ไม่เป็นปัจจตัง พูดแต่สักแต่ว่าพูดเราไม่ทำ คนอื่นเขาก็ ไม่สามารถจะทำตามได้ อันนี้คันเราเราเห็นด้วยตนเองเรา เราทำด้วยตนเองนะ น้อมเข้ามาในตัวของตนเองแล้ว คนอื่นจะทำไม่ทำก็ช่าง ตนตนตนทำแล้วมันก็ดีอยู่เรื่อยไป ถ้าคนอื่นทำก็เป็นประโยชน์กับคนอื่น ธรรมะทั้งหกบทนี้ ล้วนแล้วแต่ เป็นของเกิดขึ้นในตัวของเราทั้งนั้น อย่างธรรมะที่เกิดขึ้นในตัวของพระองค์ เรียกว่าสัพพัญญุตญาณเกิดขึ้นมาแล้ว รู้เฉพาะตนเอง พระองค์ ในแนวนี้ทั้งนั้นน่ะพระองค์ โอปนยิโกปจตังเวทิตโพโยหิทั้งนั้นน่ะ พระองค์จะได้นำมากล่าวมาพูด ให้คนทั้งหลายฟัง แท้ที่จริงธรรมะเป็นของโลก พระองค์จะเทศนาไม่เทศนาธรรมะก็มีอยู่อย่างนั้น แต่พระองค์ไปรู้ขึ้นไปจัดตัง แล้วจึงค่อย มาเทศนาให้คนทั้งโลกคนทั้งโลกพากันตื่นขึ้น พากันรู้สึกตื่นขึ้นมา ปฏิบัติตาม อย่างพวกเราทั้งหลาย เกิดสุดท้ายภายหลังไม่เห็นพระองค์ ได้ฟังได้ธรรมะคำสอนพระเจ้า ก็พากันตื่นอกตื่นใจ เรามาปฏิบัติตามอย่างนี้แหละ เห็นไปจักในใจของตน รู้แจ้งในใจของตน เข้าใจซาบซึ้งในใจของตน ก็ปฏิบัติอย่างนี้แหละ มีว่าธรรมะเป็นเครื่อง ส่อแสดง ให้ปรากฏให้เราเป็นคนดีขึ้นมา ถ้ามีธรรมะเหล่านี้เป็นเครื่องอยู่เราก็ไม่ สามารถที่จะดีขึ้นมาได้ พระธรรมเป็นของมีคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ ใครเอามาปฏิบัติเอามาสวมในตัวของเรา เราก็เลยพลอยดีไปตาม ถ้าไม่เอาไม่เอามาปฏิบัติธรรมะก็ อยู่อย่างนั้นแหละเป็นของดีอยู่แต่หากเราไม่เอามาสวม เหมือนกับเครื่องประดับตกแต่ง เพชรนิลจินดาสารพัดทุกอย่าง เขาทำให้ประดับถ้าไม่เอาประดับคนก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็งามอย่างนั้นสวยสดก็งามอย่างนั้น เราประดับคนเราก็ต้องงามไปตาม อันนั้นอุปมาเปรียบ แต่ว่าธรรมะนี่ยังงามกว่านั้นอีก ซาบซึ้งเข้าไปถึงจิตถึงใจ กิริยามารยาททุกสิ่งทุกอย่างพร้อมมูลบริบูรณ์ทุกสิ่ง ส่วนเครื่องประดับตกแต่งภายนอก จะงามแต่คนไม่งามก็เท่านั้นแหละ กิริยามารยาทมา ประพฤติกันเข้าเก่าคนนั้น ไม่ดีขึ้นมากว่าเก่า อันนี้มันพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง จึงสามารถ ประดับคนให้เป็นคนดีขึ้นมา จนกระทั่งได้โสดาสกิทาคานาคาจนพระถึงพระอรหันต์ ประดับดีจนกระทั่ง ได้บรรลุมรรคผลนิพพานจนพ้นจากทุกข์ได้ตนนะ ธรรมะคำสอนพระเจ้าเป็นของดีวิเศษอย่างนี้ เอาละ เอาพากันตั้งใจ ปฏิบัติ ฝึกหัดกรรมฐาน ตั้งต้น ให้พิจารณาทั้งเรื่องธรรมะนี่แหละ ธรรมะเป็นของประเสริฐสูงสุด ในมนุษย์และเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหมด ไม่มีอะไรจะสูงเท่า ธรรมะนี่ คนจะดีวิเศษสูงก็เพราะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ คนจะต่ำจะเลวทรามก็เพราะมันมีธรรม ทำง่ายๆที่เห็นได้ง่ายก็คือศีลห้า ลองดูมนุษย์ชาวโลก มีศีลห้าครบบริบูรณ์แล้วลองดูใครจะไม่สรรเสริญ เดี๋ยวนี้มันไม่มีศีลห้านั่นสิ ครูบาอาจารย์ก็ไม่มีศีลห้า บิดามารดาก็ไม่มีศีลห้า เจ้านายและผู้รักผู้ใหญ่ก็ไม่มีศีลห้า พูดสั่งสอนกับเปล่าเปล่าแต่ว่าไม่ ตนเองไม่มีศีลห้าเป็นเครื่องอยู่ มันจะได้พระอีก ถ้าหากศีลห้าเป็นเครื่องประดับซะแล้ว ไม่ต้องพูดมากหรอก ทุกคนนะไม่ต้องพูดกันมาก เขาเป็นของงามเอง ธรรมะพระพุทธเจ้าท่านสอน สอนให้เอามาประดับตนเอง คือให้มาปฏิบัติ ศาสนา สอนกันมากมายเหลือเกิน แต่ไม่สอนเรื่องศีลห้า สอนเรื่องศีลห้าแต่ไม่ปฏิบัติ มันก็หมดหนทางสิ มันสอนเรื่องเรื่องศีลห้าเลย ไม่อยากฟังแล้ว ไม่พอใจไม่ชอบใจ พระก็เลยขี้เกียจสอน สอนเขาไม่อยากฟังก็เลยสอนเรื่องอื่นเรื่องไกลไป มันก็ออกห่างจากศีลห้าไปหมด พูดตลกเฮฮา ไปยังชอบใจ ท่านพูดเรื่องหลักศีลห้าแล้วมันจะมีตลกอะไร มีแต่ข้อปฏิบัติอันจริงจังทั้ง ความบริสุทธิ์หมดจดในใจของตนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็หมดจดแล้วก็ไม่มีเรื่องเฮฮาอะไรต่าง ก็อยู่สงบสุข ทุกคนก็เยือกเย็น ศีลห้ายังว่าเป็น เป็นเครื่องประดับอย่างสำคัญ เรียกว่า ศีลเป็นเครื่องประดับ อันนี้กันธรรมะเป็นเครื่องประดับ เอาธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ความสงบ เรามีเมตตาเอ็นดูปรารถนาหวังดีต่อสัตว์มันก็อยู่ในศีลห้าเอง เมตตาอยู่ในศีลห้าเอง หากเรามีเมตตาปรารถนาหวังดีต่อคน มนุษย์ทั่วไปหมด โอบอ้อมอารีซึ่งกันและกัน มันก็ไม่พ้นจากศีลห้าแล้ว ความสงบความเยือกเย็น ก็มีในหมู่นั้นคณะนั้น จึงว่าเป็นเบื้องต้นของศาสนา เพราะฉะนั้นจึงว่า ให้เอาตรงศีลห้าใช่ก่อน ให้มันให้มันแน่วแน่ตรงศีลห้าที่เอากันจริงๆจังซะก่อน จนสงบเต็มที่แล้วจะเห็นสมาธิกันในนั้นแหละ ปัญญาจะเพิ่งพูดก่อนเลย ปัญญาเบื้องเบื้องปลายปัญญาที่ของละเอียดจะเพิ่งพูดก่อนเลย เอาปัญญาตรงนี้แหละต้องเห็นโทษของศีลห้านี่แหละ